ปล่อยลืมข้าวเจ้สูตรเล็กอันนั้นมันเนี่ยตัวว่าท่านเชื่อมเลยน้องตกใส่หัวได้อสูดสูดสูดมาเอาตัวนี้ได้ระดับทั้งพี่คือคือคือเอียงปะ
โอ้ยสายตามันยังคือดอกอ๋อไปโลดคือติ
มันมันมันย่อลงอีกบ่
เออ ตัวนี้มันตกลงแสดงว่าตำบ่แน่นบ่
โอ้ยตำอีกมาขี่นะ
เออ เอาเอา
เดี๋ยวนะ
มันสิรู้
เอามาเอาไปหยังสร้างมันไอ้ลบเอาที่เรียกเดี๋ยวมันมีเหล็กอยู่
โอ้ยมึงสิมาเสริมในกระดอกกระเดียแดท่านสิรับผู้ไหว
เสริมตีนไว้เสริมเพิง
เออ
บ้าบ่
ไม่เสริมไม่เสริม
เอาเด้อ
เสริม
เหล็กสิเฮ็ดตีนมัน
แม่นแล้วบ่โอ้สิรวยเหนียวอยู่ต่อเลยบ่
จับเจ้มันสิไหล
เดี๋ยวกูยับอีกก่อนพี่ดิพี่ดิโอ้ยหนักใช่ปะ
เป็นถ่ายไม่พูดไม่จาเลยบอกกูที่
บอกอะไรอะ
ถ่ายอันนั้นสิขาดเนี่ยเสียกเขาหน่อยเสียก
บ่ขาดบ่ขาด
สิบนาทีขึ้นไปแล้วเล่น
อืม
อืม
จับไปซื้อ
เออ เลื่อนมามาเดี๋ยวคันลอกก็บอกให้ลอก เออ
จับไปซื้อๆบ่ได้เลื่อนบ่ได้มันไหลจับไปซื้อ
แยกมันก็ว่ามันปล่อย
บ่ได้ปล่อย
จริงเอามา
ไอ้ลูกเจ้ายกตัวนั้นขึ้นให้เบิ่งหน่อยยกขึ้นอีกหน่อยหนึงเจ้าเจ้าเห็นเจ้าเห็นปลายปลายหัวทั้งพุ่นปะเอาปลายหัวทั้งพุ่นกับทั้งพี่ซ้ำกันเบิ่งยกขึ้นเบิ่งยกซื่อๆไปสิได้เอาตัวนี้วัดอย่างรวดเร็ว
เอาสร้างสร้างคือบ่ใส่คันกลางก่อน
เดี๋ยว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 จะปะ
พี่ดิจับไว้เด้อ
ค้อนเด็ พี่เอาลงก่อนจับผิดทาง
นี่คอนทุกตีนพี่ดิคอนทุกตีน
เอาลงก่อน
เอาไปในสองมือเลย
ค้อนมาก่อนนี่เขานี่จับข้างนอกไปข้างใน
อันค่อย
โอ้เป็นแน่นด้วย
ว่าเป็นหยังไอ้ลบแก้ได้อยู่เอาลงนี่ถือเอาเล็กมาใหม่ปากกาขีดล่างอยู่ใส่ให้พี่ทิศขีดแล้วเจ้าขีดแล้วลบเจ้ามาจับนะอย่าให้พี่ทิศจับเถอะ
เอา
มึงเห็นประโยชน์กูดีแท้บ่ไป
พี่ทิศเจ้าไปเร่ง ยกเสาฝุ่นยกเสาฝุ่น
เรื่องไหน
น้ำเที่ยงที่ไหน
ยกเสาขึ้นเดี๋ยวจับจับตัวนี้ไหม
ไอ้ลบจับ ยกเสาตัวนั้นขึ้น
พี่พี่ดิไปอยู่หัวแถวเออ
ยกขึ้นอีกที
ยกยกเบิ้งปลายเหล็กให้มันซ้ำกันกับใช้ซึ่งใช้น่ะ
กูได้
เออ
มันเล็ง
ให้ให้ให้เส้นเด้เส้นล่างมันซ้ำกันเห็นปะกาประมาณเอายกขึ้น ยกขึ้น ขึ้นอีก
ก็ไปอีกเนาะ
ไอ้ลบขีดทางอีก
ได้เลย
เอา
พอไป
ยกยกยก
แน่นเลยเลย
ยก ยก
พอไป
อีก อีก
พอไป
อีกหน่อยหนึง
ก็สนใจ
ไอ้ลบขีดล่าง
พอไป
เดี๋ยวมึงดันมัน
ยกขาไว้
ดันก่อน ดันมันตีเล็กก่อนนั่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อ
เอาวัดเล็กที่ตกใส่หัวแล้ว
จับไปอยู่
ปล่อยลงมาหนึ่งทีทิศปล่อยไป
พอแล้ว
โอเค เอาลง
อ่า
ขีดยัง
อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขีดบ่ถึกเดี๋ยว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 เอา
เอาจับไปนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเชื่อ
กูอยากถามว่าเอาถัดไปทางนั้นมันสิพอดีกับไม้บ่เนี่ย
เชื่อม ไปทางไหน
ไปถึงแต่นายอยู่ไหม
บอมันทีเดียว
อือ
เอายังต่อว่ามา
นะแกมันสิเชื่อม
เพราะคัน
ทีที่ปล่อยโลด
พอเบิ่งแล้วมันนั่นถัดไปทางนั้นมันคือเต็มเต็มเล็กเต็มไม้เลย
จับเล็กกับแม่กูสิปล่อยเนี่ย
อันนี้เด็กว่าออกบ่ขึ้นไปที่
ไป
ไว้เป็นสั่นละ
บ่ต้องเอาออกใช่ไหม
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปติดหยังเอาลงมา เอาเชื่อมได้เลย
เอาไปเจ๊เชื่อมเราบอกเอาเราบอก
เอาได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวมัน
ไม่ทำไมสันมึงอยากอย่างมัน
อืมเอาละไป
ลงอีกนิดนึง เอาได้เลย
ไปถอย
โอ้ยเดี๋ยว อะไรกินนาทีไม่พูดไม่จาเลยเงียบเลยทำไมไม่พูดอธิบายว่าทำอะไรอะ
เปลี่ยนมุมหน่อยลูกเปลี่ยนมุมเดินไปเรื่อย
ก็หนูไม่รู้ว่าทำอะไร
เดินทางนี้หนูอ้อมอ้อมมาทางนี้
เดินมาทางนี้
เน้นเน้นช่าง เน้นช่าง เน้นเน้นหัวหน้าช่าง
ๆมีเวลาด้วย
เออเน้นหัวหน้าช่าง ดูวิธีการทำงานเนี่ยอ้อมไปทางนู้นเดินวนไป เออ
เดี๋ยว
ซูมฝีมือ
ดูช่างแฟกถ่ายมาช่าง
ระวังลมเด้อตามสะดุดเด้อ
ก็เกี่ยวไว้แล้วนะก็เรียนดูนั่นนะ
เออระวังสาย
มันมี
เชือก
เชือกอยู่นั่นเชือกแดง
อี
อืมร้อน
เลนทะเลนทะเลน
ร้อนร้อน เอาได้ยัง
มุมบีเลยป่ะนี่ลากมา
ล้างมา
มา
โอเคอืม
ผู้ใดสิไปจับทางพุ่นค่ะเออเดี๋ยวข่อยไปเองเพราะข่อยสีเชื่อม
เออไปเดี๋ยวกูจับตรงนี้ให้
ไอ้ลบ ง่ายอุปกรณ์นี่ให้แน่เอาไปพุ่นทั้งหมดนี่
เออเออไปกันเลย
ปิด ปิดตู้ก่อน
เจนุชขอ
อืม
ขอถุงมือนั้นหน่อยเริ่มร้อน
โอ้ยนี่เลยระดับน้ำเจ้าไว้ถ้าจับเสาขึ้น
มึงเฮ็ดอย่างหน่อยต้องสามคนขึ้นเดี๋ยวนี้ก็สั่นบ่ได้
แมน
เฮ็ดสองคนก็แล่นวนหน้าวนหลังเลยเป็นไก่ถือค้อนแล้วกูว่า
ไปลบเบิ้ง
เดี๋ยวเล่น
น้องหมวกน้อง
เบิ้งปลายซ้ำกันบ่ปลายหันก็ไปนี่
อ้าวมันบ่ได้แล้ววัดบ่ต่อกันบ่หมายถึงว่า
โอเค
เทไป
โอเค
เทก็คือเค
ถามว่าทั้ง
คือว่าวัดจะเอาประมาณนี้
มันบ่ซ้ำดอกทั้งนั้นมันขึ้นขอบบนมึงเห็นบ่เชื่อมรวดแล้วก็ยกเสา
เบิ้งปลายซื้อๆเสาที่ยกขึ้นเสาที่ยกขึ้นเดี๋ยวเขาจะใส่
เออ
เสามันเตี้ยไง
ตีนให้ เจ๊เอาปลายสุดไป
เออเดี๋ยว สุดเลยเหรอ
เออ
จัดให้
ไอ้รูปเบิ้งไหมสุดเห็นบ่รูปรูป
ดันไปสุดถอยมันสุดปลายเอา
เออเจ๊ว่า
สุดแล้วโอเค
จับจับเรือมไว้เอามือจับเรือมนุด
ได้แล้วไอ้รูป
มือแตะเออโอ
เออ
เบิ้งไป
เค
มือแตะไว้แล้ว
เบิ้งหัว
ประคองไว้เลย
โอเค ออก
ประคองแล้ว
โอ้ยเป็นขี่
เออมีพูดอะไรวะ
ผู้ใดผู้ใดที่ขี่กระดอกกระเดียววะพี่เกดละขี่ดูกว่าหมู
มันคือเหม็นแสดงว่ามันระบายบ่ดีระบบระบายบ่ดีเด้อ
ข้างหลังมันนั่นนั่นแล้ว
ฮะ
น้ำมันอื่นข้างหลังนั่นน้ำมันอื่น
บ่เกี่ยวกับน้ำนะ
เกี่ยวน้ำฝนตกมันอื่นเด้มันเต็ม
มันบ่ไหลปกติมันไหลลงบ่บ่
มันออก มันออกบ่ได้เออ
ยังไงนะถอยถอยยังไงนะ
ที่ที่เจ้าเงยหน้าให้หยัง
ลูกไฟมันอันตราย
จับเด้อไปสิปีนขึ้น
เออคือไป
เดี๋ยวมันตกเลยเดี๋ยวสองมือหลดมันบริษัทแล้วก้มลงก้มลง
อืม
ยังไงนะ
มันห่อนเอ้ยแมงแมงแมงนี่หยังวะแมงภูแมงภู
เอาเดี๋ยวมันสิเชื่อมแล้วดิ
ก่อนเนี่ย
ตั้งหน้าเลยเจ๊ตั้ง
เอาตัวนั้น
ตรงนี้
มันหนัก
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
ขาหนาอยู่นี่ขาหลังอยู่พุ่นเอออยู่ข้างนอก เออ
เอ๊ะอันนี้บอก
เออ เอาลงมาเลย
มันตัวมันสิเสมอกัน
โอเค โอเค
ตายถึงบ่
เอา ปิด
โอ้เบาเบาเบาเออเบา
มึงหมุนอีกแค่นั้นเออถูกพอพอถูกอีกพอ
เอามาอีกก็ดี
นะ
เอามาอีกก็ดี
ของตีนเขาเล่นน่ะนะถูกเล่นมันรู้บ้านเป็นปะมันปวดเบียนน่ะ
ว่าจะเอาขวดเบียร์ไปเก็บอยู่ที่นั่น
รับตาเด้อพ่อใหญ่อ้วน
เอาให้รถ
เออนั่งมันขังมันหมุน
มันมึงไปเฮ็ดนะคันไปเชื่อมอยู่ว่าตะกร้าตาแห้งนี่มันใหม่เลยบ่น่ะ
เออมันเลย
ปึ๊บ
หึ
โอเค
ได้เว้ย
ง่ายไปข้านกลางยังค่อยเปลี่ยน เอาให้มันเนี่ยหายไปเอา
ปีนทางนั้นเอาวางทั้งหัวเสาเนาะ
เออ
ก่อนเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเบิ่งกูแน่
บ่เบิ่งหรอก
ห่างเลย
จอบย้ำนี่มาโดนแล้ว
บ่เบิ่ง บอกบอกตะกูบ่เบิ่งกูอันนี้แหมภาพขี้ดินคันลาดเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใดก็นั่งไห้ตะเล็บ
เออ
มันบ่ได้ยากข่อยเดะล่ะไอ้อ้วนเอาตู้มา
เอ๊ะ
ว่ามันไม่เห็นแล้วนี่มึงใส่เกือบผ้าใบสิคล่องตัวกูเลยว่า
เกือบเกือบ
แม่นตามหลักการมันเป็นจั่งซั้นพี่นิด
หมูเกือบคู่ละร้อยแหม
บัดนี้ข่อยนี่มันบ่มีหลักการ
เออ
เพราะว่า
หลักการมันใส่เบิด
บ่ได้ มันต้องฝึกให้ติดนิสัยมันลดความบาดเจ็บ
อืม
ข่อยบ่มีเกิบ เอาเอานั่น
โอ้ยคู่ละร้อยน้อยลบเนาะ
เดินจับดู
เอาปลั๊กออกนะ
เนาะพี่ดิดเนาะร้อยเท่าใด
ใส่
ปลั๊ก
ร้อยซาว
ปากเลย
เอาออกมันของ
คู่ละร้อยซาวแหม
อืมเออแค่นั้นละ
เกือบยางพารา
กูละร้อยเดียวก็ใส่ได้แล้วกูใส่ไปใส่
เออเกือบยางพาราใส่ดีกระดอกถือกว่าที่มึงใส่อยู่อีกนี่
เอาใส่ดิล่ะ
ใส่ทั้งหมดนะ
ข้างนอกนี่แหละ
เดินนี้เออก้มลงมาเอาลงมา
ไอ้ลบจะจับระดับเสาเด้อ
เออ ลงมา ลงมาข้าง
เจ้ให้ไปให้ไปมันชนก็ล่างพุ่นเออ
พอดีนี่บอก
แม่น
บ่มันต้องให้เต็ม
ก็ได้บิดก็ได้บิดเสาบ่หม
บ่ต้องเต็มบ่ต้องเต็ม ฮะ
อ้าวไอ้มึงบ่สน
ตัวนี้มันก็พอดี เจ้เสาลงไอ้ลบเสามันเอียง จับระดับเบิ้งนั่น
มันดีแล้วมันนี่นะ
ทางพี่ จับทางเจ้า
ได้แล้วมั้ง
ทางเจ้าไหม เบิ้งวันนี้ได้บ่
เสาเสาเสามันสูงต่ำบ่เท่ากันใช่ไหม
พูดแล้ว
เออ
อืม
บ่ต้องซีเรียสให้มันจูอยู่กับอันนี้
ได้ไป
อ๋อโอเคแต่ว่าหนักแล้วว่ะเริ่มหนักเพียงแต่สิอยู่ได้โดน
เจ้
หัวกูเด้อ
ว่าอย่าไปตัวหลุดใส่คนอยู่ข้างล่างเลย
มันก็ มันก็หนักอยู่แล้ว
เออคันคันถนัดเอาไว้ฟังเจ้าก็ได้ไป
กูก็หนักแล้ว
อืม
นอนนอนนอน
ไปไป
เอา
เอาไอ้ลบเอาลูกเชื่อมให้ข่อยไป เจ้เดี๋ยวข่อยมาก่อน
รถเชื่อมมันติดอยู่อันหนึงบอกว่าใส่ที่เขาเอาทิมกันนั่น.